นี่คือหัวเชื้อน้ำยาล้างจานสูตรเข้มข้นควีนไวท์ ช่วยในการล้างคราบหนักคราบมันได้ อย่าง สุดยอดวิธีทำก็ง่ายง่าย เทหัวเชื้อน้ำยาล้างจานของลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้ทั้งสองอย่าง เสร็จแล้วให้เราคนครับคนไปในทิศทางเดียวกันก็คือคนรอบๆเลย เสร็จแล้วใส่น้ำเปล่าลงไปสามลิตร สูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะครับถ้าจะ ทำเป็นสูตรจางเราก็ผสมน้ำเข้าไปอีกแต่อันนี้พ่อเพลินใช้เป็นสูตรเข้มข้นก็คือใช้น้ำสามลิตรเสร็จแล้วคนเลยครับผมคนจนเกิดเป็นฟองแบบนี้ทิ้งไว้ จนฟองยุบตัวเสร็จแล้วเราก็จะได้น้ำยาแบบเข้มข้นแบบนี้ครับผมก็คือน้ำยาล้างจานสูตรเข้มข้นนั่นเองครับเมื่อเราได้น้ำยาล้างจานของเราแล้วเราตักใส่ภาชนะเลยนะครับผมนี่นะครับ จะได้ ตั้งหลายขวดเลยครับโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อน้ำยาล้างจานอีกต่อไปใครที่กำลังมองหาหัวเชื้อสำหรับทำน้ำยาล้างจาน มีหลายสีหลายกลิ่นให้เลือกนะครับผมสนใจจิ้มตะกร้าสีเหลืองของพ่อเพลิน ได้เลยนะครับ